มีพระผู้ใหญ่ท่านหนึ่งในสปป.ลาว ท่านได้ออกมาเทศนา บอกว่าไทยไม่เคยลดความพยายามที่จะกลืนกินลาวมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อันนี้ท่านพูดเองนะ ฟังคลิปก็ได้นะ สำบายดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มทางเมืองไทยกับประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้า ทักทายพี่น้องทุกคนเด้อครับ ฝากกดแชร์คอมเมนต์กันเข้ามาเด้อครับพี่น้อง มีความคิดเห็นจังใด มื้อนี้ขออนุญาตใส่แว่นกันแสงครับพี่น้อง สายตาผมบ่ค่อยดี เล่นโทรศัพท์หลายแสบ สายตาแห้งนะครับ มื้อนี้สิมาเว้าถึงมีพระผู้ใหญ่ในสปป.ลาว อ่า ท่านหนึ่ง ขอไม่ขึ้นรูปเนาะ แต่ว่า เอฟ ซี คนในสปป.ลาวก็น่าจะคุ้นเสียง เพราะว่าท่านเทศนาแล้วก็เป็นพระผู้ใหญ่ที่ได้รับความเคารพ อ่า ท่านก็ได้ออกมาพูดถึง หรือว่าแสดงพระธรรมเทศนา อ่า ตามกิจวัตรของสงฆ์นี่แหละในสปป.ลาว เพิ่นก็ได้มาเว้าถึงประเทศไทยเนาะ พี่น้องคิดเห็นจังใด เพิ่นบอกว่าไทยเนี่ยไม่เคยลดละความพยายามว่าซั่น ที่จะกลืนประเทศลาวมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ยังไม่เคยลดละเลย แผนกลืนกินลาวว่าซั่น คันเป็นพระรูปธรรมดากับบ่ว่าหรอกครับ อันนี้มันเป็นพระรูป อ่า พระผู้ใหญ่เอาง่ายๆครับ มีความน่าเชื่อถือนะครับ เดี๋ยวลองไปฟังคลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับทุกคน ผมตัดมาสักสองนาทีครึ่ง อ่า ใครฟังออกท่านไหนฟังไม่ออก เดี๋ยวอธิบายต่อนะครับ ฝากกดแชร์นำครับพี่น้อง
แผนการของไทยที่ว่าให้ฟังอันหนึ่งเลิกได้อันนี้เลิกหน่อยคนนักสิหูหน่อยคนนักสิคิดไทยเนี่ยมันว่าท่านได้ลดละลดละแผนการที่กลืนกินลาวเฮานี่มันบ่ได้ลดละแผนการที่ครอบครองลาวนะเดี๋ยวนี้มันแต่งตั้งอันนั้นสายคนควายของมันนี่หลายรูปแบบหลายรูปการสายเศรษฐกิจมันก็มานำสายสังคมมันก็มานำสายศาสนามันก็มานำแผนการมันอะไรคอยเห็นเอกสารอันหนึ่งที่เพิ่นพิมพ์แจกกันแผนการครอบครองลาวเดี๋ยวนี้เขายังเครียดแค้นว่าฝรั่งมาญาติเอาดินมันได้มันเขียนเป็นประวัติศาสตร์เป็นภูมิศาสตร์สอนลูกสอนหลานมันอยู่เท่าคู่มือนี่ว่าฝรั่งเศสมาญาติเอาดินมันมันว่า เนี่ยข้าวเนี่ยของมันมันปกครองเฮาเด้ ฮอดพูดฮอดแดนแก้วพุ่น มันอยู่ในแผนที่มันหมดเลยได้ตอนนั้น ฝรั่งได้มาเอาไว้เนี่ยจังยังเหลือชื่อลาวอยู่ในโลกนี่นะ เพราะนั้นลังคนด่าจักรพรรดิฝรั่งจักรพรรดิฝรั่งโอ้ยบ่มีจักรพรรดิฝรั่งจ้างมึงสิได้มีลาว ฝรั่งได้มาเอาไว้นี่ <coughs> จะว่าไม่เธอหนึ่งบ่อันนักการเมือง พวกนักการเมืองไทยผู้แทนนี่แหละถามลุงไกสอน ความถามเพิ่นก็สิเพิ่นอยาก เพิ่นสิหมายความว่าแนวใดแหละถามให้เล่า ถามในลักษณะที่ดูถูกเล่าบ่หรือแนวใดถามว่า แผ่นดินลาว ยังเท่าไรยังเท่าไรเพิ่นว่า
นี่แหละครับทุกคนครับ ท่านไหนฟังแล้วรู้สึกยังไง
ลาวอยู่ เขตของลาวอยู่อยู่ไหนเพิ่นว่า
พอผมนำเสนอก็ว่าผมเนี่ย
ลุงไกสอนเล่าตอบว่า
สร้างความแตกแยก
บ่อนใดมันมีเสียงแคนและ
อ่า แล้วไอ้ที่ทำมาเทศนาแบบนี้เนี่ย
มีลาวอยู่หันเราว่า
มันไม่ใช่สร้างความแตกแยกเหรอครับ อ่า และยิ่งเป็นพระผู้ใหญ่ อ่า มีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศลาว อ่า คือก็เอาเถอะครับ แต่ว่า อ่า ประวัติศาสตร์สองประเทศแน่นอนนะครับ การเขียนขึ้นมามันก็แตกต่างกันนะครับ มันก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ความจริงมันคืออะไร นะครับ ความจริงมันคืออะไรยังไม่พิสูจน์ได้ นะครับ อย่างที่พระผู้ใหญ่ท่านนี้ได้พูดถึงประเทศไทยว่า ไทยพยายามที่จะกลืนลาวมาโดยตลอด ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ทุกวันนี้ก็มาแบบในคราบแบบนักธุรกิจนะครับ ประมาณว่า มาลงทุนในลาว ลาวต้องต้องใช้สินค้าไทย ลาวต้องเสพสื่อไทย ลาวต้องนั่นต้องนี่ คือต้องเป็นไทยหมดเลย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า <coughs> แล้วท่านก็บอกว่า อ่า ไทยนี่เขียนประวัติศาสตร์ อ่า เขียนประวัติศาสตร์ขึ้นมาเอง ว่าดินแดนดินแดนของลาวเนี่ย เคยตกเป็นของสยาม อ่า ดินดินแดนดินแดนของลาวทุกวันนี้ อ่า เป็นของ เป็นของไทยสมัยก่อน อ่า ถ้าฝรั่งเศสไม่เข้ามาเนี่ย อ่า ก็อาจจะไม่มีลาวว่าจังสันอันนี้คือไทยเขียนเขียนขึ้นมา อ่า ท่านบอกว่า อ่า จริงๆแล้ว อ่า ลาวเนี่ยน่าจะขอบคุณฝรั่งเศสอเมริกาไม่ต้องไปโจมตีจักรพรรดิอเมริกาหรอก ถ้าฝรั่งเศสไม่เข้ามาเนี่ย ก็ ตกเป็นไทยตกเป็นของไทยหมดแล้ว อันนี้ต้องขอบคุณฝรั่งเศสอเมริกาต่างหาก เพราะสมัยก่อนเนี่ยไทยเคย อ่าไปตีลาวไปยึดลาว ปกครองลาวมาตั้งอ่าร้อยกว่าปีอ่าท่านบอกว่าอย่างเงี้ยนะครับ อืม แต่สิ่งที่ท่านอ่าพูดถึงในส่วนหนึ่งมันก็ถูก แต่จะใช้คำหนึ่งที่ช่วงต้นคลิปเนาะที่ท่านบอกว่า ไทยพยายามแผนไทยเนี่ยพยายามกลืนกินลาว มาโดยตลอดไม่เคยลดละความพยายาม จนถึงปัจจุบัน อันนี้คือเป็นการใช้คำผิดนะครับ แต่ที่ท่านบอกว่าถ้าฝรั่งเศสไม่เข้ามาเนี่ยอาจจะไม่มีประประเทศลาว เพราะสยามมันมายึดครอง ลาว ลาวทุกวันนี้ต้องขอบคุณฝรั่งเศส ไม่ใช่ไปขอบคุณเวียดนาม ไม่ใช่ไปขอบคุณอเมริกา อ่าเอาไม่ใช่ไปขอบคุณรัสเซียอะไร <coughs> นะครับ ที่ท่านพูดนะ อ่า ผมฟังแล้วผมก็รู้สึกว่าเออ อดีตมันก็คืออดีตแหละครับ เราจะไปตอกย้ำนำเสนอปลูกฝัง ถ้าปลูกฝังเทศเทศนาแบบนี้ มันก็ยิ่งฝังรากลึกให้คนลาวรุ่นใหม่ๆเนี่ย คิดมองไทยไม่ไว้ใจไทย ไม่เชื่อไทย ยิ่งมีคำแบบเชื่อคนไทยไฟไหม้เล้าข้าว อ่า อันนี้ก็เป็นคำหนึ่งที่ เวลาเราได้เรียนหรือว่าเราได้ท่อง เราได้จำแล้วมันรู้สึกว่าเออคนไทยเชื่อไม่ได้ อ่า ปากอย่างใจอย่าง อ่า ชอบเอาเปรียบ ชอบดูถูก อ่า นั่นนี่นะครับ อันนี้คือความคิดของท่านที่ท่านออกมาออกมาแสดงความคิดเห็น หรือว่าเทศนานะครับ ลูกศิษย์ลูกหาเยอะครับ อ่า พระอาจารย์ท่านนี้ คนลาวก็น่าจะคุ้นเสียงเนาะ เป็นพระผู้ใหญ่ ใหญ่เลยแหละนะครับ ไม่ใช่พระเจ้าอาวาสทั่วๆไปเนาะนะครับ อ่า ท่านก็ทำมาเทศนา ลูกศิษย์ลูกหาในลาวก็มีแต่คณะรัฐมนตรี ถ้าเปรียบเทียบเป็นไทยก็ระดับสส รัฐมนตรี นายกด้วยมั้งในสปปลาวนะครับ อ่า เทศนาแบบนี้ อ่า เวลาที่พี่น้องคนไทยฟังแล้วก็รู้สึกแบบไหน รู้สึกยังไง ไทยยังหวังที่จะกลืนลาวเหรอครับ ทุกวันเนี้ย ผมถามหน่อย มันหมดยุคแล้วนะ ไทยหวังที่จะกลืนกินลาว อ่า ไม่เคยลดละแผนความพยายาม จริงเหรอ เอาหลักฐานตรงไหน ทุกวันนี้ผมมองว่าไทย มีแต่ช่วยเหลือลาว สงสารลาวมากกว่า เห็นลาวไปใกล้ชิดกับเวียดนาม ผูกพันกับเวียดนาม ผูกพันกับจีน นับจีนเป็นพี่เป็นน้อง นับเวียดนามเป็นพี่เป็นน้อง เป็นเครือญาติ เป็นเพื่อนร่วมสาบาน ผมว่าไทยสงสารมากกว่า ที่คุณเคยมีความผูกพัน ความสัมพันธ์ไทยลาวในอดีตนะครับ ไปมาหาสู่กันสบายๆ ภาษา เดียวกันคุยกันรู้เรื่อง กลายเป็นคนอื่นไปแบบเนี้ย ผมว่ามองว่าไทยสงสารมากกว่านะครับ ไม่เคยคิดมีแผนที่จะกลืนกินลาวเลย ทุกวันนี้นะครับ หรือพี่น้องมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ทุกท่าน สบายดี สวัสดีครับ